เดอะพรีมเฮาส์รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับในที่สุดนะครับบ้านหลังนี้นะครับก็ทำการส่งมอบแล้วนะครับในวันนี้นะครับผมเนี่ยขึ้นเสาเอกเสาโทนะครับบ้านหลังนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม 2568 นะครับเราก็ใช้เวลาเตรียมงานนะครับก่อนหน้านั้นนะครับประมาณ 3-4 วันนะครับแล้วก็ส่งมอบในวันนี้นะครับวันที่ 22 เมษายน 2568 นะครับก็ลองนับคร่าวๆดูนะครับก็อยู่ประมาณ 109 วันนะครับก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ145 ตารางเมตรนะครับก็คือในส่วนของใต้หลังคาปั้นหยาแล้วก็หลังคาเมทัลชีทด้านหลังนะก็คือ 145 ตารางเมตรนะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 โถง 1 ห้องเก็บของ 1 ห้องครัว 1 ห้องน้องแมวนะครับก็ บ้านหลังนี้นะครับทางเจ้าของบ้านนะครับก็ออกแบบเองนะครับแล้วก็เรามาปรับให้ได้ตามงบตามการใช้งานต่างๆนะครับซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยทางเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการนะครับให้ห้องโถงนะครับเป็นตัว L ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับเราก็จัดให้นะครับสำหรับห้องนอนนะครับมี 3 ห้องใช่ไหมครับมีอยู่ 2 ขนาดนะครับก็คือทั้งห้องนอนห้องโถงต่างๆเนี่ยคือมีจุดรับแอร์ให้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งมันสำคัญยังไงครับเวลาคุณมาติดตั้งแอร์ทีหลังเนี่ยครับระบบเนี่ยครับมันก็รวมอยู่ในงานไฟนะครับในตู้คอน sumer ของบ้านแล้วเรียบร้อยไม่ต้องไปติดเบรกเกอร์เพิ่มนะครับแล้วก็ พี่ๆช่างแอร์ที่มาทำงานก็ทำงานง่ายด้วยนะครับสำหรับห้องนอนเล็กก่อนแล้วกันนะครับขนาด 3.5 คูณ 3.5 นะครับซึ่งใส่เตียงนอน 6 ฟุตได้วางโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าได้สบายๆเลยที่จริงเนี่ย 3.5 คูณ 3.5 ก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะครับก็คือเหมาะกับการใช้งานเลยนะครับแล้วก็ห้องนอนห้องนี้นะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับ ในส่วนของห้องนอนเนี่ยครับมีขนาด4คูณ4เมตรนะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวเนี่ยครับขนาด2คูณ 2.5 เมตรนะครับซึ่งทางเจ้าของบ้านนะครับก็ออกแบบเลือกกระเบื้องเองนะครับต่างๆเลยมีเคาน์เตอร์อ่างสวยๆแบบนี้นะครับช่องวางของต่างๆแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเป็นของทางเจ้าของบ้านซื้อมาเองนะครับทางเราติดตั้งให้นะครับพื้นห้องน้ำก็มีแบ่งเป็นพื้นที่บริเวณเปียกบริเวณแห้งเรียบร้อยนะครับฝ้าเพดานนะครับสูง 3 เมตรนะครับคราวนี้จะพาไปดูครับในส่วนของห้องน้ำข้างนอกนะครับก็คือเป็นห้องน้ำรวมนะครับจะมีขนาด 1.5 คูณ 3.5 เมตรนะครับจะเป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็ตกแต่งอีกรูปแบบหนึ่งไปเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับทางเราก็จัดให้ได้ครับเหมือนเดิมเลยครับมีช่องวางของให้แบบนี้นะครับเลือกได้เลยครับแล้วแต่คุณเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นเนาะซื้อมาเราติดตั้งให้ครับไม่ได้คิดเพิ่มนะครับแล้วก็หลังนี้นะครับก็จะมีห้องเก็บของอีกห้องนึงนะครับแต่ว่าก็เพิ่มจุดรับแอร์เอาไว้นะครับทางเจ้าของบ้านนะครับเพิ่มเอาไว้เผื่ออนาคตนะครับ สามารถใส่เตียงนอน 3.5 ฟุตนะครับก็เป็นห้องนอนเล็กๆได้เช่นกันนะครับก็เพิ่มเผื่อเอาไว้เนาะสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของใต้หลังคาปั้นหยาที่ผมยืนอยู่แล้วพาดูนะครับมันจะเป็น 105 ตารางเมตรนะส่วนด้านหลังที่เป็นหลังคาเมทัลชีทเนี่ยถ้าเข้าไปแล้วสังเกตดูได้เลยมันจะต่ำกว่านะครับแล้วก็จุดรวมไฟฟ้าหรือว่าตู้คอน sumer ตู้โหลดอะไรเนี่ยครับมีให้ครบเรียบร้อยมีเบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับ24 ลูกนะครับแล้วก็เขียนบอกชัดเจนครับแยกวงจรให้ชัดเจนไปย้อนดูได้นะครับใน playlist บ้านบึงรีหนองไข่น้ำใครที่ติดตามมานะบ้านหลังนี้จะเห็นทุกขั้นตอนงานแล้วก็ในส่วนของห้องครัวนะครับต้องบอกว่าทางคุณเจ้าของบ้านนะครับเลือกกระเบื้องแล้วก็ออกแบบได้สวยมากๆห้องครัวนะมีขนาด4 คูณ 6.5 เมตรนะครับค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีจุดที่จะวางเครื่องซักผ้านะครับเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้าครับระบบตัวเนี้ยน้ำทิ้งเขาจะชูดขึ้นไปข้างบนนะครับเราก็จัดให้ครับแล้วก็ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับยาว 3.9 เมตรนะครับทางเจ้าของบ้านก็ เลือก ในส่วนของวัสดุเองได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น หน้าบานเคาน์เตอร์กระเบื้องอ่างครับแล้วก็เตาแก๊สหูดูดควันเนี่ยไม่เกี่ยวกับทางเรานะครับทางเจ้าของบ้านซื้อมาทางเราติดตั้งให้นะครับคราวนี้อยากให้เห็นใต้เคาน์เตอร์ครัวครับใต้เคาน์เตอร์ครัวนะครับปูกระเบื้องให้ทั้งหมดเพื่อลดความชื้นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วก็เพิ่มช่องระบายอากาศนะครับใส่เป็นมุ้งลวดเอาไว้นะครับตัวนี้ก็ช่วยให้อากาศนะครับถ่ายเทสะดวกนะครับเพื่อที่จะลดความอับชื้นนะครับ ผมต้องบอกว่าทำได้แค่ลดนะครับไม่มีแบบว่าหายได้ 100% นะครับไม่มีทางยังไงมันก็อับชื้นครับ ต่อมานะครับในส่วนของห้องน้องแมวนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยนะครับก็คือห้องน้องแมวเนี่ยมีทั้งพัดลมดูดอากาศนะครับแล้วก็มีจุดรับแอร์ด้วยนะครับแล้วก็ผมชอบตรงประตูห้องน้องแมวนี่แหละประตูสไลด์ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับทางเจ้าของบ้านก็ทุ่มทุนมากครับสำหรับห้องน้องแมวนะครับก็คือ หรูกว่าเพื่อนละนะครับสำหรับห้องน้องแมวนะครับประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามบ้านหลังนี้มานะครับในที่สุดเราก็ส่งมอบแล้วเนาะสวัสดีครับ